โครงการนี้นะเป็นโครงการที่ดีมากๆค่ะ คือจริงๆ ถ้าเรามองเข้ามาเนี่ยเราเห็นในกำหนดการเราอาจจะแบบว่าอ้าเข้าไปฟังการบรรยายอาจจะเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ แต่พอเราได้มาลองจริง ๆ แล้วค่ะ หัวข้อหรือ topic ต่างๆ ที่พี่เขาหยิบมาพูดหยิบมาให้ความรู้พวกเราค่ะ น่าสนใจแล้วก็เจ๋งมากๆ ซึ่งเป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งเลยนะคะ อยากจะเชิญชวนทุกคนให้มาร่วมกิจกรรมจริง ๆ เพราะว่าดีดีมากๆเลยค่ะ ความรู้ที่ได้จากการอบรมใน สี่ วันนี้นะคะ มีทั้งความรู้วิชาการ สันทนาการ แล้วก็ได้มีการลงปฏิบัติจริงด้วยค่ะ คือสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เยอะเลยนะคะสำหรับตัวหนูเนื่องด้วยเป็นนักเรียนชั้นม หก แล้วค่ะ อยู่ในช่วงกำลังคิดตัดสินใจว่าเราจะไปไหนต่อ เรียนต่อรัฐศาสตร์ เรียนต่อนิติศาสตร์หรือเรียนต่อยังไงพอเราได้มาเจอที่จริง ได้เจอการทำงานจริง ๆ ได้เห็นว่าพี่เขาใช้ชีวิตทำงานกันยังไง มันทำให้เราคิดได้ว่าอ่าถ้าเราเรียนจบมาในวันหนึ่งเข้ากับความเป็นเราไหม แต่สำหรับหนูนะคะ หนูเชื่อว่าหนูทำได้แน่นอนค่ะ และหนูก็มีความสุขกับกิจกรรมนี้มากค่ะ